มาเลยครับ รวยรายวันกับอาจารย์ วัดดงนาเพลิน และช่องดงนาเพลิน ช่องดงนาเพลิน กดติดตามให้ด้วยนะครับญาติโยม วันนี้วันที่ สิบแปดทับหนึ่งหนึ่งทับหกหกฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีลาวสตาร์ วันที่ สิบแปดทับหนึ่งทับหกหกฮานอยมัดรวมลาวสามัคคีลาวสตาร์ อย่าลืมด้วยครับเด้อวันที่ สิบแปดหมื่นครับเบิ่งพญาพามครับ เขาเจ้าพญาพามมาปล่อยครับอืมที่เป็นไม้กับบ่เป็นที่เป็นเป็นหินครับ เป็นหินสักครับ แก่เจียนเขาเจ้ามาใส่หนักๆครับอ่อนๆเขาเจ้ามาปล่อยวัดครับ เดี๋ยวที่โตนศาสตร์เราเนาะครับเนาะเออ โอ้ยไปขอนางอมิตตาได้ก็บ่เอาเอาไปใส่บุญนี่เอาไปคืนบ่ เออไปขอกันหาชาลีได้ <laughs> อืม เออเบิ่งนะครับเด้อเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห้างครับไปเบิ่งวันที่สิบแปดก่อน ก่อนที่เว้าไปแนวใหม่ครับเออมันสิบ่ทันเนาะนี่แหละครับอืมวันที่สิบแปดครับ เออ สี่ไอ้สามสี่สองสามสี่สอง สี่สองสามสี่สามสองครับเบิ่งด้วยครับเด้อ เออ คนชอบรวยรายวันนะครับเนาะ แปดสี่แปดสอง ห้าสี่นะครับเนาะ รวยรายวันนะครับเออ รวยรายวันอืม เลขรถหมาน สี่ห้าหกศูนย์สี่ห้าหกศูนย์เลขรถหมานครับ เออเลขรถหมานสี่ห้าหกศูนย์สี่ห้าหกศูนย์นี่แหละครับ ของวันนี้นะครับเออเอา มือครับ เออเขียนไว้นำนะครับเออเออผู้ที่ชอบเนาะ เอ่อผู้ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ได้ว่ากันนะ เงินอยู่ในกระเป๋าท่านไม่ไม่พกไม่ซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับเออ ไม่ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านชอบก็จัดอุ้ยนะครับเนาะ มึงเด้อครับ เป็นจังได เออพอได้บ่เออ เออเอาเบิ่งของ วันที่สิบแปดล่ะเบิ่งของ เดี๋ยวเบิ่งของวันที่สิบเก้ากันนำเด้อครับมื้อนี้เออ ของวันที่สิบเก้าครับ เบิ่งหน้าพญาพามครับ <laughs> เพิ่นละดีใจเพิ่นได้มาอยู่วัดเพิ่นยิ้มได้แก่แต่ว่าพญาพามหน้าบูดเด้อครับ ถึงหัว <laughs> เบิ่งนะครับนี่นะครับ ของวันที่สิบเก้าครับเออ นี่นะครับอืม ของวันที่สิบเก้าเนาะโยมพ่อโยมแม่เฮาเออ เห็นบ่เนาะซื้อสายไฟและหลอดไฟน้ำดื่ม น้ำมันโซล่าอาหารใส่เพลนะครับ โทรเลยครับ ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เจ็ดเจ็ดสามห้า ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์แปดสอง เจ็ดเจ็ดสามห้าครับ อืม มีหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพหมายเลขบัญชีธนาคารกรุงเทพครับ เจ็ดสามห้า เจ็ดสองหก สามหนึ่งสองสาม เจ็ดสามห้า เจ็ดสองหก สามหนึ่งสองสาม เจ็ดสามห้า เจ็ดสองหก สามหนึ่งสองสามครับ ธนาคารกรุงเทพนะครับเด้อ วัดไม่มีอะไรครับ ต้องการครับ คันวัดขาดเขินก็อยากให้ญาติโยมซอยเนาะเออ ถ้าไม่มีวัดก็ไม่มีคนไม่มีพระมาบำรุงศาสนานะครับ ศาสนาจะจะไม่ยั่งยืนนะครับเนาะ อืมขนาดวัดบ่มีไฟฟ้า วัดซื่อๆก็ยังมีพระออกมาอยู่อยู่นี่ครับเออ เอ้าบ่เว้าหลายอย่างฮะครับ เบิ่งเลขเข้ามื้อคืนนี่ครับอืม มื้อคืนก็บ่แม่นบ่เข้าเด้อครับคันผู้เอาเป็นได้ได้ได้เนื้อๆนะครับ นี่ครับลาวสตาร์ครับลาวสตาร์เนี่ยเขาบนล่างนะครับ เห็นบ่ลาวสตาร์เนี่ยเข้าบนล่างครับ ลาวสตาร์เข้าบนล่างครับเห็นบ่มื้อคืนครับ ลาวพัฒนาครับบ่แม่นถิ่มๆนี่ครับลาวพัฒนาเข้าล่างห้าสี่ครับ อ้าเด้อ อาจารย์โลโหลจังซี่นะครับเลขเขาครับ <laughs> ขอโทษเออนะครับเด้อ เออ นี่นะครับอืม นี่นะครับรายการเข้าเมื่อคืนนี่ครับตอนฮานอยว่างครับ ฮานอยว่างไปก่อนนะครับหรือว่า โยมแพ้โยมพอเฮาโซเข้ามาครับ มาดูความฝันอาจารย์นิรุตต่องวดนะครับเนาะเออ อาจารย์นิรุตต่องวดเบิ่งเด้อครับเด้ออาจารย์นิรุตต่องวดครับ เพิ่น อาจารย์นิรุตเอ่อวัดดงนาเพลินครับอืมงวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาครับ เข้าตรงๆบุ้ยครับบักมู่บักแตงบักอื้อครับพยาพามเอ้ยพยาพาม เข้าตรงๆเก้าศูนย์เก้า เก้าศูนย์บุ้ยพยาพามจะว่าจังไดบาด เพิ่นให้มางวดหนึงหั่นเนาะ อืมเพิ่นให้มางวดหนึงหั่นเนาะเออ เลขฝันต่องวด อาจารย์นิรุตวัดดงนาเพลินนี่เราครับ อืม งวดวันที่ หนึ่งครับงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมหกหกครับ เอ่อเลขตีออกมาครับอืมเพิ่นฝันนะครับอืมมึงนะ นี่นะครับอืมเพิ่นฝันนะครับเพิ่นฝันนะครับเออ เออเพิ่นฝันว่ามีผู้ชายเอาปิ้งปลามาปิ้งให้ให้ถวาย มาถวายให้ปิ้งปลานี่มี มีปิ้งละหาตัวครับแต่ว่า ปิ้งหนึ่งเฮียออกเหลือสามตัวตัวว่าท่านเพิ่นว่า เบิ่งก่อนนะครับเพิ่นตีไว้ครับแปดห้าสามแปดห้าแปดสามครับ เออเพิ่นตีไว้ก็ห้าสาม ห้าศูนย์ครับเท่านี้นี่ครับเลยครับหมายเลขโทรเพิ่นก็อยู่นี่นะครับ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์เก้าแปดครับศูนย์เก้าแปดหกศูนย์สี่ ห้า สี่ห้าสองหกสี่ห้าสองหกครับ อาจารย์นิรุตนะครับเด้อเบิ่งเอาเด้อครับเด้อเอา เอาลายยายห้างครับเบ้าไปลายขึ้นลายเนาะเอ้ยปลูกต้นกล้วยไปเท่าไรแห้งแพ้แห้งแพ้กับกอไผ่ อืมของวันนี้ครับนี่ของวันนี้เออเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย เออของมื้อนี้นะครับมันของมื้ออื่นมื้อไกล แนวทางของวันนี้ครับ อืมเขียนไว้เด้อครับเด้อว่าถ้าได้ช่วยอาจารย์ซื้อน้ำมันเนาะซื้อสายไฟหลอดไฟเนาะ เออ ครับ นี่นะครับอืมเบิ่งเอาเด้อครับ เป็น บุญเป็นกุศลเนาะทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนัน แต่ ให้พิจารณาด้วยตนเองให้พิจารณาเอาในสิ่งที่สมควรนะครับนะเออ เอากันตรงๆครับ งวดหนึ่งหันอาตมาเขาสิบสี่ล่างครับได้แปด หนึ่งห้าหนึ่งสี่ล่างครับโอ้ยเขาครับเขาเนี่ยบริกรรมครับ เออ อาจารย์วัดดงนาเพลินฮะเออและหลวงพี่นิรุตวัดดงนาเพลินนี่ แม่นครับแม่นตลอดกาลครับอืมเอา เบิ่งไว้ที่สิบเก้าลงถ่ายจังหน่อยครับอ่ะพยาภาพมาจากไหนพยาภาพ <laughs> นี่ครับวันที่สิบเก้าลงถ่ายครับ เอา เออ ว่าถ้าได้ซอยอาจารย์ปูกระเบื้องเนาะในอนาคตข้างหน้าครับ โทรมากกับบ่ใครได้รับเลยครับโอ้ยโทรศัพท์บ่ใครมีคืนนะ ผมเลยเอาไปมาผมก็เลยขี้ข้านถือโทรศัพท์ครับ เออต้องหายางเลาะเอาครับเออมึงดูครับ วันที่สิบเก้าวันที่สิบเก้าครับ อืม ได้สวยๆงามๆครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับเนาะ มีเล่าพัฒนาพร้อมบ่เนาะครับอืม เออชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านบ่เป็นหยังบ่ได้ว่ากันครับของมื้อนี้เงินในถุงบ่ตกออกมาซื้อมาขายบ่เป็นหยังครับ ตามใจชอบตามสบายเลยครับ